เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาไลฟ์ผ่านตัว EcammLive ให้สีสวยนะครับ จากสีซีดๆแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีแบบนี้ ง่ายมากแค่ทำการใส่ LUT สำเร็จรูปเข้าไป สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการไลฟ์ผ่านตัว EcammLive นะครับ ให้สีสวยด้วยการใส่ LUT หรือว่าแต่งสีแต่งแสงได้ผ่านตัวโปรแกรมของ EcammLive เลยนะครับ ก็ตัวโปรแกรมของ EcammLive เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่สำหรับไลฟ์ประชุมหรือว่าไลฟ์ผ่าน Facebook YouTube Twitter อะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่าเราเวลาต่อกล้องเข้าไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากได้สีสันที่มันตรงตามใจเรามากกว่า ไม่อยากได้สีตามของกล้องเลย อยากเอาพวก LUT ที่เป็นสีสำเร็จรูปเนี่ยมาใส่ในตัวโปรแกรมทำให้ภาพของเราเวลาไลฟ์นะครับดูแปลกตาไปจากคนอื่น เราก็สามารถทำผ่านตัวโปรแกรม EcammLive ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำเรื่องสีให้สวยเนี่ยแสงต้องสวยก่อนนะครับ ถ้าเกิดแสงไม่สวยแล้วเราเอาพวก LUT ต่างๆมาใส่นะครับ ยังไงก็ไม่สวยแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำ setup การจัดไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งไฟที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นไฟของทาง Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง ดวงนะครับ แล้วก็ใส่ตัว softbox ของ Nanlite เหมือนกันเป็น Lantern แปดสิบ เซนติเมตรทั้ง สอง ดวงเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ทั้ง สอง ดวงตั้งไว้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ สาดมาเลย เพื่อทำการลบเงาต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ผมนั่งใกล้ฉากมากเลย ถ้าเกิดแสงไฟมาจากทิศทางเดียวนะครับ แสงไม่เคลียร์เนี่ยอาจจะมีเงาเกิดที่ด้านหลังได้ ผมเลยใส่สองฝั่ง เพื่อลบเงาด้านหลัง แล้วก็ทำให้แสงเนี่ยเคลียร์สว่างใสทำให้หน้าของเราเนี่ยเงาน้อยมากที่สุดเลยนะครับอ่ะแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของแสงเนี่ยต้องดีก่อน พอแสงดีนะครับ เวลาเราใส่พวก LUT แต่งพวกสีอะไรต่างๆ เข้าไปมันก็จะดูสมดุลดูสวยงามนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราจัดไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ได้แสงที่เคลียร์สวยงามแล้วนะครับ เราก็มาเข้าตัวโปรแกรม EcammLive เลยครับปึ๊บเด้งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับ เป็นภาพที่มาจากตัวกล้อง Sony แซด วี อี สิบ นะครับ ซึ่งต่อสาย Type C to C ตั้งแต่ผมทำคลิปไลฟ์มานะครับ ผมใช้เป็นตัวกล้องของ แซด วี อี สิบ ของ Sony ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อกล่อง Capture Card ด้วยนะครับ แค่มีสาย C to C เสียบเข้าไปผ่านตัว iMac นะครับ เราก็ทำการเซตก่อนเลยนะครับ เซตแสงให้เรียบร้อยว่าแสงประมาณนี้เราโอเคหรือยัง แสงเคลียร์แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำกับการไลฟ์นะครับ ก็คือเข้าไปที่ตัวนี้ครับ จะมีตัว Camera Effect อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนี่หน้าตาแบบไม่มีนะครับ ไอตัวพวกการ setting ต่างๆของตัววิดีโอเนี่ยจะหายไป ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ ให้มากดที่ Camera Effect ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแปรงแล้วก็มีบิงบิงประกายขึ้นมาแบบนี้กดไปเลย จนมี Pop Up ตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ Camera Effect ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าเรากำลังใช้ภาพจากตัวกล้อง แซด วี อี สิบ นะครับ แบบนี้จะใช้เป็น Green Screen ก็ได้นะครับ นี่เขามี การทำ green screen ให้ด้วย ถ้าเกิดใครมีฉากเขียวแล้วอยากจะหาพวก background มาใส่เองก็ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับอืมตรงนี้ก็มี Zoom and Pan ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับหลักๆของเราก็คือแต่งสีแล้วก็ใส่ LUT หรือว่ารูปแบบสีสำเร็จรูปนะครับ มันจะมี Picture Setting ตรงให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาช่วยปรับความสว่างผ่านตรงนี้ได้เลยนี่ ปรับโทนสีปรับความเข้มของสีปรับ contrast อะไรต่างๆเนี่ยปรับตรงนี้ได้เลย ถ้าใครไม่อยากใส่ LUT แล้วอยากจะแต่งเองนะครับ เราสามารถมาแต่งตรงนี้ได้เลยนี่ เราอยากจะเพิ่มความสดของสีนะครับ อยากเพิ่มความสว่างนิดหน่อยช่วยแบบนี้นะครับ ปรับโทนหรือว่า white balance นะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีส้มเนี่ยเราสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครปรับไปแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจแล้วกลับค่าเดิมไม่ได้นะครับ กด reset ตรงนี้เลยจบนะครับ ตอนนี้กล้องก็จะกลับมายังภาพที่เราส่งตรงมาจากตัวกล้อง แซด วี อี สิบ นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใส่ LUT สำเร็จรูปด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่า select LUT อยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็นำ LUT สำเร็จรูปที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาอ่ะผมใส่ตัว LUT ตรงนี้ไปก่อนปุ๊บเป็น บี ที สองศูนย์สองศูนย์ แก้เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ Picture Profile ของตัวกล้อง Sony แซด วี อี สิบ นะครับ เป็น เอช แอล จี สาม แล้วก็โหมดสีเนี่ยจะเป็น บี ที สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เราเลยต้องแก้เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ผมกด Open ไปครับ ปึ้ง นี่ครับ สีเด้งขึ้นมาเลยจากเมื่อกี้ที่สีจืดมากๆนะครับ แล้วเรากดเข้าไปแล้วแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะมากดตรงนี้ได้ว่าเราต้องการที่จะให้ LUT เนี่ยความเข้ม LUT เท่าไหร่ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ กลมๆด้านในของเขาเนี่ยจะมีตัวเลขบอก อันนี้ผมจะใส่ไว้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็จะได้สีผิวที่เด้งขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็สามารถที่จะมาปรับ Picture Setting ตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วย เรื่องของ LUT เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าใครชอบโทน บางคนก็ชอบโทนออกส้มๆ บางคนก็ชอบโทนออกน้ำเงินใสๆนี่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็ชอบแนวมืดๆ dark ๆผิวส้มๆอะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะนำมาใส่ตรง Select LUT ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบใจเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย ใครอยากได้อันไหนเราโหลดมาแล้วเนี่ยอ่ะนี่ครับ เราก็นี่โหลดเต็มเลย อันนี้นะครับ เป็น LUT ฟรีที่ผมไปดาวน์โหลดมาในเว็บไซต์ ต้องการอันนี้ผมก็กด Open ไปปึ้ง มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่า LUT แต่ละ LUT เนี่ย มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้กับ Picture Profile ที่เราได้ตั้งมานะ เราก็ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ มีไหมนี่ครับ พวก บี ที สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ครับ กดมาสีมันก็จะไม่แปลกไปเยอะนะครับ นี่แบบนี้สีมันจะเข้าได้กันพอดีเลย แต่ข้อเสียที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ว่ามันมีข้อเสียตรงไหน ข้อเสียนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัว โอ บี เอส ตัว โอ บี เอส เนี่ยอย่างที่สอนไปในคลิปแรกๆนะครับ คือ โอ บี เอส เวลาใส่พวก LUT เนี่ยเราสามารถที่จะซ้อน LUT เป็น layer ได้นะครับ สมมุติว่าใส่ LUT แก้จาก บี ที สองศูนย์สองศูนย์ เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า เข้าไปหนึ่ง layer แล้วเราก็สามารถที่จะเอาโหมดสีอื่นๆที่เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ที่เราแก้จาก บี ที สองศูนย์สองศูนย์ แล้วเนี่ยมาใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับทำให้ภาพของเราเนี่ยดูสวยขึ้นนะครับ แต่ว่าของตัว EcammLive เนี่ยมันใส่ได้แค่ layer เดียวเท่านั้นนะครับ เราเลยต้องเลือกสีที่นำมาใส่นะครับ อันนี้จะไม่สามารถใส่ได้ทุกสีอะไรอย่างนี้นะครับอืมอันนี้คือข้อเสียของ EcammLive นะครับ คือไม่สามารถที่จะใส่ได้หลายๆ layer อันนี้คือภาพก่อนใส่ LUT อันนี้คือภาพที่มาตรงๆเลยจากตัวกล้อง แซด วี อี สิบ นะครับ พอผมใส่ตัว LUT เข้าไป กด LUT ตรงนี้นะครับ แล้วกด Open ปึ๊บ แค่นี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะทำการไลฟ์แล้ว แล้วคราวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะใส่พวกข้อความอะไรได้หลากหลายเลยนะครับ นี่ดูผมได้เตรียมพวกภาพอะไรต่างๆเนี่ย พวกโลโก้ที่มันเป็นภาพ พี เอ็น จี นะครับ อ่า .png แล้วก็สามารถนำมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ใส่พวกภาษาภาษาอะไรต่างๆ ตัวหนังสือสามารถที่จะพิมพ์ใส่ได้เลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับสำหรับการทำไลฟ์ผ่านตัว EcammLive นะครับ นี่แบบนี้นะ ผมได้เตรียมไว้ละเวลาเราไลฟ์นะครับ เราก็จะมีพวกตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยเด้งขึ้นมาเลย แล้วเวลาเราไลฟ์อยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดปิดพวกโลโก้อะไรต่างๆ ระหว่างการไลฟ์ก็ได้นะครับ แบบนี้เอารูปภาพต่างๆเนี่ยที่ต้องการแสดงเราเอามาใส่ก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะ หรือว่าใครจะแชร์เป็นแบบหน้าจอเดสก์ท็อปหน้าจอแบบนี้ เวลาสำหรับท่านอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการแต่งภาพหรือว่าคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์ผ่านตรงนี้ได้เลยเห็นไหมยังมีรูปของเราอยู่ที่รูปสวยๆนะครับ แล้วก็แชร์หน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับ ขึ้นมาได้ เวลาเราสอนแต่งภาพสอนตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้โปรแกรมเนี้ยค่อนข้างง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ go live ได้เลยครับ มาดูกัน โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไลฟ์แล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูที่หน้า Facebook ของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับเรากำลังไลฟ์นะครับ ดูเห็นไหม สีสันต่างๆมาแบบเต็มมาก ดูสดใสมากนะครับ ถ้าเกิดไม่มี LUT จะเป็นไง เดี๋ยวผมลองเอา LUT ออกกลางคันระหว่างทำไลฟ์อยู่นะครับ เอาออกปุ๊บ นี่เลย สีจะจืดแบบนี้เลยนะครับ จืดสนิทเลยนะครับ เนี่ยในระหว่างการไลฟ์นะครับ ถ้ารู้สึกว่าสีไม่ค่อยโอเค เราก็สามารถที่จะใส่ LUT กลางคันได้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สีผิวเด้งขึ้นมาทันทีเลย ใส่ตัว LUT แล้วก็ทำให้สีสวยในการไลฟ์ได้แบบ ง่ายๆเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการใส่ LUT หรือว่าการแต่งสีแต่งแสงผ่านตัวโปรแกรมของ EcammLive นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่เรารู้ว่าไอ้ตัวใส่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ไปหาดาวน์โหลด LUT มา LUT ฟรี LUT เสียตังค์เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็นำมาใส่ในตัวโปรแกรม EcammLive นะครับ เพื่อทำให้ไลฟ์สีสวย สีแปลกตาไปจากคนอื่นนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ